รุ่นนี้ก็เราก็จะหาห้าเทพนะฮะ ห้าเทพก็คือเอาผลทั้งสอง สองวันนะครับมารวมเป็นคะแนนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น โอ พี แล้วนะครับ แล้วต่อจากนี้ก็เราจะ ปิดท้ายกันในรุ่น อี หกห้า นะฮะ Endurance หกสิบห้า นาทีปิดฤดูกาล แหมเวลาสวยงามทีเดียวครับแบบนี้แข่งได้ หกสิบห้า นาทีแน่นอนนะครับ มาฮะ เดี๋ยวนะ ชื่อกัน มีที่เห็นเห็นแล้วนะฮะ กองเชียร์ลงไปเพียบตรงนั้นเลย นะครับ reverse grid หรือเปล่า ใช่ครับน่าจะเป็นการ reverse grid นะครับ ตรงนี้เราเห็นแล้วว่ามีอนุวัฒน์ทศราชเข้ามาเจาะแล้วนะครับ มีพี่พีทด้วยธนพลทองเจือนะครับมี ที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนมันไกลนะฮะ ศิลาเมธนะใช้รถน่าจะใช้รถพี่โต้ง แล้วก็พี่พีทธนพลทองเจือ เราไม่เห็นรถหลายๆคนละไกลเลย เอาแล้วครับ ป้ายห้านาทีไกลเลยทีเดียว มาดูครับเดี๋ยวไม่ถึงคันหลังนะฮะ grid start ลำดับที่หนึ่งครับเป็นของอนุวัฒน์ทศราชครับพี่หนุ่มครับ Secret of อาร์ บี Moda Racing ครับ นะเมียสั่งลุยผมจำได้คุณอะ สองนี่เดินไกลนิดนึงครับ เพราะยังไม่มาเลยครับ มาที่กิจนี้เลยดีกว่าครับเป็นของพี่ธเนศชูเชิดครับพี่หนึ่งสู้ๆพี่หนึ่งลุย มาสเตอร์มีดครับพี่หนึ่งธเนศครับลงต่อครับกับเจ้าแบทแมนของเขา หายไปหลายคันเลยฮะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนพี่ตาตาโอ้ bye bye จ้ะสวัสดีจ้ะ bye bye จ้ะ นี่ bye bye นี่ครับจาก PTT ครับไม่ใช่ใครแน่นอนครับ ศิลาเมธห้างสุธีและนนทกุลครับเปปเปอร์ หมวกแดง พี่เปปเปอร์ถามพี่ว่าจำหมวกผมได้ไหมพี่จำไอ้ฟิล์มประหลอดเปปเปอร์ได้อะ หมวกเนี้ยเปปเปอร์ จาก พี ที Lubricant และนี่ครับอีกหนึ่งท่านครับ PTT Lubricant อีกหนึ่งคน ไม่ใช่ใครเลยครับรถสีส้มคันนี้ฮะเห็นไหมฮะมาใกล้ๆแล้วโอ๊ตหลบนิดนึงพี่พีครับธนพลทองเจือ สุดยอดครับพี่พีสู้ๆครับพี่ มีเจ้าโอ๊ตลงไปยืนส่งด้วย เอาละครับ อีกหนึ่งท่านครับ พี่ออฟหทัยชัยวันครับ สู้ๆครับจานออฟ สู้ๆครับ พี่ออฟบอกว่าเดี๋ยววิ่ง อี หกห้า อีกนะ <laughs> พี่ออฟพี่ออฟพี่หนึ่งเนี่ย
ลงปุ๊บขึ้นต่อ
เออมีวิ่ง อี หกห้า อีก หมดแล้วมั้ง หลายคนยังไม่ได้เข้ามา เอ่อใครเนี่ยแจ๊บโอ้จิรพัฒน์พิมพาเรือเดี๋ยวนี้ลงไป โอ พี กับเขาเลยนะแหม สู้ๆแจ๊บ
ต้องบอก ความแรงเขาถึงนะ
ฝีมือได้รถถึงครับ หนึ่งนาทีครับ start your engine ครับหนึ่งนาที start your engine ครับ เอาออฟลงไปส่งใครอ่ะ ออฟลงไปส่งใครอย่าบอกว่าพลังจันทานะดานุวัฒน์วรกิติชัยนิ้งโหน่งเธอเธอมาด้วยเหรอ ตายแล้วโอ้ใช้ของออฟจัดทรง
อันนี้คือพลังจันทราใช่ไหมพี่เอ
นี่แหละพี่นิ้งโหน่งเนี่ยแหละ พลังจันทา
เซเลมูนนะ
เซราโมน ครับพี่โหน่งพี่โหน่ง
ขอบคุณครับผม
ชอบมากเลยฮะในสนามเนี่ยโยนโยนรายชื่อมาเยอะมากเนี่ยโอ้โห
เอา รุ่นนี้สิบรอบสนาม
ครับ โอ้โหดนุวัฒน์วรกิติชัยอะนิ้งโหน่งนี่ลงในโอเค หนึ่งจุดห้า ใช้รถเจ้าออฟจัดทรง
โหกองเชียร์พี่พีทมาเต็มเลยครับผมสี่ห้านะ
เออมาคนเดียวนะฮะแต่พิมพ์เยอะ
<laughs> เหมือนเดิม
<laughs> คุณนุกคุณนุกอนุวัฒน์
เออ เดี๋ยวนี้ใช้นี่หลายหลายคนเฟซเดียวหรือเปล่า
ไม่เคยไหมลืมเปลี่ยนแอคเคาท์
<laughs> ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน
คนที่ไม่ไม่เห็นเลย อติเทพ
เมื่อกี้เห็นน่าจะพิษนะผมว่า
ท่าน ท่านประธานท่านประธาน
พี่โต้ง
นันทวัฒน์
น่าจะ เอานันทวัฒน์ด้วย
เอ่อ น่าจะมีพิสตาร์แหละ น่าจะมีพิสตาร์ โอเค หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็จะมีทั้งศิราเมธนันทวัฒน์นะครับธนพลแล้วก็ดนุวัฒน์ นะครับ นี่ พอนิ้งโหน่งของเรา
ชื่อที่หลายๆคนคิดถึงนะผม
คิดแต่ไม่ถึง ไปไปไป rolling start ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ขอบขอขอบคุณครับยางโตโยไทยครับผม Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึง Wise ใจครับผม PTT Lubricant พระเบรก NEXZTER AKANACARBONWIZARD กิฟบายต่อสยามครับผม
ฟาอีดครับผม
หนุ่มจัดเต็มให้หน่อยส่งท้ายปีคุณอำนาจนะ
หนุ่มบอกว่าพี่ครับ
ผมจัดเต็มอยู่แล้ว
เต็มมากบางทีมันนั่นเดี๋ยวล้นไปครับพี่ใจเย็นๆฮะ
<laughs> ล้น
หนุ่มบอก มันเงินทั้งนั้นครับพี่
Secret of อาร์ บี ใครมีเซฟิโลนะหรือเครื่อง อาร์ บี นะ จบที่เดียว
ลองปรึกษาได้ลองปรึกษาได้ คิวยาวนะบอกให้
จริงป่ะพี่
เออ ลองเข้าไปคุยดู พี่พี่หนุ่มนี่ก็มีทำทั้งรถ อ่าทำสวิต
อืมสวิต
ให้รถ drag ด้วยแล้วก็มีรถ drift ด้วย
รถดิฟด้วยอ่า
นะครับ Secret of อาร์ บี ไม่รู้มี pit start หรือเปล่า
น่าจะมีนะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอติเทพวนเวียนอยู่
มีหรือเปล่าไม่รู้ถ้ามี บางทีก็วนๆไปอย่างนั้นแหละ คนก็ไม่ได้ลง นี่ แม่ถ้ามี วีออสปีศาจคันนะวิ่งกับคันนี้สนุกเลย เนี่ย
วีออสเหมือนกันด้วยนะ
เออตากุมิเนี่ยตากุมิ รถของอภิรักษ์โลทกะ โอเค safety car ดับไฟแล้วครับ
อ่าตามค่าครับผม
นี่แหละฮะอติเทพจันเป็นประสานครับ ดีแล้วนะฮะ ออกท้ายๆบ้าง ออก ออกนำครับ โอ้โห
ดีเจซิกแซกเชียร์พี่พีท
นะ มีกองเชียร์ของอาจารย์ออฟด้วย
อ่าผมดูว่าดับไม่ดับนะ
โหดึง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  เพราะข้างหน้ามันห่างเยอะไงมันหายไปสามสามอันดับอะต้องให้คันหน้าเข้าไปก่อนนะถูกต้องแล้ว
ครับผมสัญญาณไฟดับลงเปิดเกมการแข่งขัน PTT Lubricant ครับ โอ พี โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับผม ไปครับค่อยๆลุยกันไปโอ้โหธีรพัฒน์พิมพาเรือนี่แรงไม่เบาเลย ชาวเชียงใหม่เชียร์อาจารย์ออฟนะดูอาจารย์ออฟหูยนำหัวขบวนมาตอนนี้สี่ลำนะอยู่ในเฟรมตอนนี้ รอไล่เรียงกันสักครู่ครับผม
ดูครับธนพลทองเจือครับ คุยกับพี่พีทบอกอ๋อแรงไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพี่ใช้ไลน์ <laughs> เดี๋ยววิ่งดูหาไลน์เอาฮะ
พี่กู๊ดพี่กู๊ดบอกว่าสู้ๆครับแจ๊บนะเก่งนะ
นี่ครับโอ้โหอยู่นี่ครับเจ้าแจ๊บครับ สุพรรณพิมพาเรือใช้เวลาประมาณโอ้โหหลายพัฒนาขึ้นมา สองสามปีเนี่ยจะขับดีขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นมาเล่น โอ พี แล้วอ่ะ
อืม
นะฮะ นี่พี่ออฟพาไทยตอนนี้อ้าวอนุวัฒน์ทศราชขึ้นมา อ๋อพี่ออฟอะใกล้มาจี้จี้เลยล่ะเออ
ตกลง ที่ที่อนุวัฒน์เลยแหละครับผมเออ
โอ พี โอ พี สามคันหน้านี่ โอ พี หมดครับคุณผู้ชม Open ครับ Open King
อนุวัฒน์ทศราชต้องอาศัยทางตรงเบ่งพลังมานะผม ไปได้ดีอยู่ครับผม
ตอนเนี้ย พี่ธเนศหายเลยยืดยาวเลย
พี่ออฟ
พี่ออฟมาแล้วครับประกบข้างกันครับ
พี่ออฟครับผม สายบายซ้ายครับผม
อนุวัฒน์ทศราชแม่พอขับหลังแล้วมันก็ จะกดมากก็เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะล้น
ไถออกอีกเออ เพราะแล้วรถขับหลังเนี่ยพี่หนุ่มเคยบอกแล้วมันดิ้น เมื่อวานนี้ก็เกียร์ช่วงข้อเกียร์มีปัญหา นะ ทีนี้ก็กลับมาได้ดีครับ เข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับ บินเข้ามาฮะ ไทยชัยวันครับดูลายของไทยชัยวันดีๆนะครับดูการเลี้ยวครับเข้าลายปั๊บ ทำไมไวจริง นะดูจุดเลี้ยวดีๆนะพระอีทพยายามสังเกต ต่อเกียร์เลยนะเพราะเราเป็น H pattern นะ เข้าเกียร์มือเป็นยังเป็น
อืม
H pattern อยู่อะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยโอ้โหต้องสัมพันธ์กัน
โอ้เร็วแรงทีเดียวนะในรุ่นของ โอ พี
นี่คือ โอ พี นะกลุ่มของ โอ พี นะครับกลุ่มของ โอ พี ส่วนกลุ่ม โอ เค นี่น่าจะเป็นตั้งแต่ศิลเมธไปนะครับ ก็เป็น โอ เค มาแอตติแอตติมาแล้วแอตติ
มาเจอกับพี่หนุ่มแล้วนะครับผม
นะแจ๊บนี่ส ติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เพื่อนนี่เยอะมากเลยสติ๊กเกอร์สปอนเซอร์ไม่มีเลย ติดเต็มคันเลยสติ๊กเกอร์เพื่อน
ของเพื่อนทั้งนั้น
แล้วสติ๊กเกอร์ฝัดบอมเลย ไปครับดูแจ๊บเนี่ยแจ๊บขับทั้งวันแล้วอ่ะ โอ้โหหนึ่งนาทีศูนย์เก้านะเจ้าแจ๊บร้ายกาจ เนี่ยพอเขาได้ขับกับคนเร็วๆก็เลยเร็วตามขึ้นไปอย่างเงี้ย อ่ามาดูครับพี่พีทธนพลทองเจือ จาก พี ที ที อ่าแล้วเก่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ไล่มาถึงเปปเปอร์แล้วนะ
วัยรุ่นยางเปอร์เซ็นต์น่ะเหรอ
ไม่รุ่นยางเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อยได้ว่า
แล้ว
ว่าดูถ้าเลี้ยวแล้วเดีดีกว่าเดิมนี่ก็น่าจะเปลี่ยนยางแล้ว อ่าดูแล้วถ้ามันเกาะเกาะหนึบๆเนี่ย อ่าไป โอ พี ไปก่อนเลย นะครับ อติเทพจันเพ็ญประสานครับ เก่งเซอร์วิส ตอนนี้มาเป็นอันดับห้า overall ครับในรุ่น โอ พี ส่วนศิลเมธนี่ครับคันเขียวๆจากไว้ Racing Team นี่เป็นอันดับหนึ่งในรุ่นของ โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับคุณผู้ชมครับและตามไปด้วยธนพลทองเจือครับ นี่ใช้รถท่านประธานมาพบสุขครับ เกียร์แซดคันนี้ครับ ซูบูรุครับซูบูรุคนเดียวเลย นะฮะ
จริงๆจะมีพี่ก้าอีกคนนึงนะ ที่เป็นซูบารุ
ปกติปกติอภิก้าเขาใช้ ซิตี้
อ่าซิตี้ก่อน
ใช่ครับแต่ซูบูรุนั่นเป็นของอ่าอีกทีมหนึ่งนะครับ
ช่างเสือช่างเสือ
ใช่แต่วันนี้ไม่ได้มาแล้ว นี่ครับธนพลทองเจือครับมาแล้วฮะ นะบอกว่ารถไม่ต้องแรงแต่ใช้ใช้ลายเข้าไปช่วยแก้นะครับ เมื่อเช้าก็วิ่งกับน้องๆไปในหลายคนเลยได้เห็นลายของพี่พีทน้องๆบอกโอ้โหดีใจได้แข่งกับไอดอลของตัวเองนะครับธนพลทองเจือครับ พี ที ที Lubricant ถามโรเตอร์มาเปล่าโรเตอร์ติดงานไม่ได้มา นี่ มาแล้วกันนิ้งโหน่งครับ
พลังจันทราครับผม
พลังจันทาอยู่นี่เองดานุวัฒน์วรกิติชัยครับนิ้งโหน่งครับ เข้าร่วมสนุกด้วย
ทักคุมิ
นะครับ ใช้รถของออฟจัดทรง นะครับในรุ่นของ โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับเป็นอันดับที่สามในรุ่นครับ โอ้ฮะ
ทำเวลาไปหนึ่งหนึ่งสี่แล้วผมตอนนี้
ครับโอ้โหเร็วนะ
เร็วครับผม
เร็วนะ นะ ก็แบบต้องเข้าใจว่าเราวิ่งร่วมกับ โอ พี อ่ะอ่าพวกนั้นเขาก็จะเร็วกว่าอยู่แล้ว เครื่องเทอร์โบอันนี้พวก เอ็น แซด แล้วคันนี้ได้ข่าวว่าเจ้าออฟจัดทรงบอกว่าเพิ่งเซ็ตรถมามาลองหน่อย นะครับ มาเพื่อสนามนี้เลยนะเสร็จแล้วมาลองเลยนะนะครับ ดูครับ อนุวัฒน์วรกิติชัยครับตอนนี้แจ๊บ
แจ๊บชินภัทรพิมพาเรือ
อันดับสามกับสี่แย่งชิงกันอยู่ครับ
โอ้โหครับตอนนี้ผมเพิ่งเห็นเวลาพี่ธเนศครับท่านผู้ชม ไปหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วครับผมพี่ธเนศชูเชิด
เฮ้ย
โอ้โหพี่หนุ่มมีอาการครับผม เอาหน่อยครับผมจะธีรพัฒน์พิมพาเรือหรือว่าจะ
ขับหลังขับหลัง
อนุวัฒน์ทศราชนะครับผม
ขับหลังอะขับหลังเหนื่อยครับกับกันหลังได้ขับสี่
อืมขับสี่ขับหลังนะ
เวลาออก ออกมาแล้วมันดีกว่า ขับสี่ได้ดีกว่า ดูฮะไปแล้วฮะ
ติดไปเรื่อยๆครับผมธีรพัฒน์พิมพาเรือโอ้โหมีอาการเล็กน้อยนะพี่หนุ่ม
ขับมาทั้งวันแล้วอ่ะคู่นี้
อืม
ตั้งแต่เช้าอ่ะทั้งคู่เลย
เขาฟิต
ถึงบอกไงว่าร่างกายเป็นส่วนสำคัญมากนะครับกับการขับแข่งรถยนต์เนี่ยมันร้อน ใส่ racing suit อ่ะอยู่ในนั้นทั้งวันอ่ะใส่หมวกกันน็อกอีกอ่ะ
อืม
ถุงมืออีกอ่ะ
ครบครับผม
ร้อน เพราะฉะนั้นร่างกายอ่ะ มันจะขาดน้ำได้นะ เพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำเยอะๆครับเวลา แข่งกีฬาพวกนี้นะครับเหนื่อยฮะ เขาไม่ได้เหมือนแบบเรานะเปิดแอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้โหร้อนจะตายข้างในรถแข่ง ขอบคุณคนดูครับสามร้อยกว่าคนครับแหมเรียกว่าอยู่ในรุ่น F รุ่นสุดท้ายของวันนี้ที่เป็น รุ่น Official นะฮะในรุ่น F ปีนี้ครับความมันของเรานะครับ สิบ สิบสองสนาม หก อีเวนต์ครับ
หลากหลายเหตุการณ์มากมายครับผม
หลากหลายมากมายฮะยิ่งสนามส่งท้ายนี่ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ครับสนุกสนานทีเดียว มีหลายเหตุการณ์มากครับ ปีหน้านะครับการแข่งขันดีๆอย่างนี้ยังมีอีกนะครับเข้าสู่ปีที่สิบเจ็ดแล้วครับกับการแข่งขันรายการที่อยู่มาอย่างยาวนานครับกับ Toyota Racing Car Thailand ครับคำว่า Racing Car Thailand เนี่ยแหละ
ครับผม
นะครับสิบเจ็ดปี ฟาอีทห้าขวบ
ปีหน้าก็เป็นสิบแปดใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่นะถ้าเข้าปีที่แปดใช่ปีนี้สิบเจ็ดเพราะเสื้อเสื้อสิบหกอ่ะเมื่อปีที่แล้ว
ปีหน้าสิบแปด เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เสื้อสิบหกกับปีที่แล้วปีนี้สิบเจ็ด
ปีหน้าสิบแปด
ถ้าปีหน้าเนี่ยเป็นสิบแปด
ครบอายุ
พระอีทสี่ขวบ
เรียกว่า เออ
ดูครับนี่คือผู้นำครับ ในรุ่นของอ๋อไม่ใช่ดิ
เอาไม่ใช่อันดับสอง
อันดับสองนะครับ
ในรุ่นของโอ พี
ใช่
ผู้นำไปหนึ่งศูนย์หกแล้วพี่
เวลามาตรฐาน
อ่าพี่หนุ่มจอดเลยครับผม
พี่หนุ่มต้องจอดละ จอดละเพราะว่าบางที
ทั้งวันครับ
บางวันแล้วก็ไม่อยากแลกแล้วบางทีรถมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จอดดีกว่านะครับ โอ้โห
อาจารย์นะ
ดูหทัยชัยวันขับครับ เหมือนไม่เหนื่อยฮะ
อาจารย์ชัยวันก็ทั้งวันเหมือนกันนะผม
<laughs> เหมือนไม่เหนื่อยเดี๋ยวยังไม่เท่านี้ดิฮะ
เออ
เดี๋ยวหกห้าอีกอะ
หกห้าต่ออีก
อ่านักแข่งในรุ่น อี หกห้า ติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษเลย อี หกห้า ติดทรานสปอนเดอร์ไปทำ dummy grid ปากทางพิษเลยนะครับจะเข้าสู่รุ่นสุดท้ายแล้วครับนักแข่งใน อี หกสิบห้า ติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษได้เลย มาเลย
อ่าอติเทพอยู่ตรงนี้ผมเป็นอันดับที่สี่ overall
เอาแล้วหางหลังไปไหนอะน่ะ
อติเทพเหรอครับ
เออเมื่อกี้ยังมีเลย
อ้าว
<laughs> เหลือกระโดงกันเดียวเป็นคีบฉลามเลยเอาหางหายไปไหน
อืม
เออ
เรียกว่า
ไปหลุดทิ้งแถวไหนอีกอะ
ลู่ลมไปหน่อย
นักแข่งในรุ่น โอ เอฟ นะครับ หนึ่งจุดเก้า รับรางวัลได้เลยนะครับนักแข่งในรุ่น โอ เอฟ อีซูวันเมกเลสครับรับรางวัลได้เลยครับจะได้ไปพักผ่อนนะฮะ นักแข่ง โอ เอฟ ครับกับ อีซู รับรางวัลได้เลยครับ นี่ครับนี่ครับคนนี้ครับต่อเวลาหนึ่งนาทีศูนย์หกจนได้ครับ
โอ้ last lap แล้วผมพี่ธเนศชูเชิด
นี่ครับหนึ่งศูนย์หกครับไวที่สุดในการแข่งขันของเราครับ หนึ่งนาทีศูนย์หกขับโดยธเนศชูเชิด ท่านประธานของ
มาสเตอร์มี
มาสเตอร์มีนะครับ
เนื้อดีหมูอร่อย
ใช่เป็นมาสเตอร์มี ส่วนนี้อันดับสองครับ หทัยชัยวัน
ดับสามธีรพัฒน์พิมพาเรือ
อันดับสาม
ต้องดูว่าผมรอบสุดท้ายอติเทพจะไปเล่นกับลูกศิษย์ตัวเองหรือเปล่านะธีรพัฒน์พิมพาเรือ จานเก่งมาแล้ว final lap แล้วผมธีรพัฒน์พิมพาเรือในรุ่น โอ พี มาชิมลางนะพี่กู๊ดบอกนะวันนี้แวะมาชิมลาง เอาพี่แจ๊บมีสปอนเซอร์แล้วเหรอผมเพิ่งรู้ แต่เข้าเพิ่มได้ใช่ไหม <laughs> นี่นะพี่กู๊ดนะตอนนี้ก็ทำทีมนะปีหน้าเขาบอกจะมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ จะอยู่กับเก่งเซอร์วิสนะผมและอันนี้อันดับหนึ่งมา เรียบร้อยครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งธเนศชูเชิดครับผมเร็วแรงจริงๆจากแบดโมบิลคันนี้ดูอันดับสองยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับผม เป็นพี่ออฟหาไทยชัยวันนะผมเหลืออีกแค่สองโค้งเท่านั้น คันนี้นี่ก็เรียกว่าเป็น สามประตูที่เร็วที่สุดในรายการเหมือนกันนะพี่ออฟ เรียบร้อยครับผม รับอันดับที่สองไปครับผมหาไทยชัยวัน และอติเทพจันเพนประสานนะผมเร็วเหลือเกินนะหนึ่งสอง หูอติเทพนี่ก็ทำเวลามาได้ น่ากลัวทีเดียวครับผม เอาดูนี่ครับ the winner ของเราผมธเนศชูเชิดครับผมที่สนามพีระเซอร์กิตแห่งนี้ เขาคือแชมป์ครับผม Best Lap Time ศูนย์หนึ่งศูนย์หกครับผม โอ้โห ด้วยสายตาของผมเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นรถที่ตอกศูนย์หกเลยนะวันนี้ได้เห็นแล้วพี่ธเนศ Race result ครับผมอันดับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งธเนศชูเชิดอันดับสอง สี่หทัยชัยวันอันดับสามครับหกหกหก ธีรพัฒน์พิมพาเรืออันดับสี่ครับเจ็ดเก้าอติเทพจันเพ็ญประสานและอันดับห้าหมายเลขหนึ่งสี่ราเมศทั้งสุธีรนนท์กุลครับผม เอาผมตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมเดี๋ยวเราเชิญไปชมไฮไลท์กันเลยครับ